ในบ้านเรานะคะมีบริษัทญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะทำงานร่วมกับชาวญี่ปุ่นนะคะ ในองค์กรญี่ปุ่น หรือหลายคนอาจจะไม่ได้อยู่องค์กรญี่ปุ่น แต่อาจจะมีลูกค้าเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ วันนี้แต่ก็เลยจะมาแชร์หนึ่งคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับลูกค้ารวมถึงวิธีการเรียกลูกค้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นแบบเก๋ๆด้วยค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พี่เลี้ยงตัวเล็กๆคนนึงนะคะ ที่จะคอยสนับสนุนเพื่อนๆนะคะวัยทำงานทุกคนให้สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆได้ค่ะ วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์คำศัพท์เกี่ยวกับลูกค้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักคำว่าลูกค้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะ ถ้าพูดถึงลูกค้าในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ให้เพื่อนๆนึกถึงเสียงลิงร้องค่ะ เสียงลิงบ้านเราร้องยังไงคะ เจี๊ยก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 ถูกไหมลิงบ้านเราร้องเจี๊ยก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 นะคะ ให้จำเสียงนี้ไว้นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนเสียงจอจานนะคะ ให้เป็นเสียงคอควายนะคะ จากเสียงเจี๊ยกนะคะ ก็จะกลายเป็นเสียงเคียก เคียก จริงๆแล้วในภาษาญี่ปุ่นมันจะออกเสียงแบบนี้ค่ะเคียกคือ เคียกคือนะคะ แต่หลักการจำนะคะ แต่อยากให้จำเสียงลิงร้องนะคะ เพราะเสียงมันคล้ายๆกันนะคะ อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามีหลักการจำปุ๊บ มันจะทำให้เราสามารถจำคำศัพท์ใหม่ๆได้นะคะ เอาใหม่นะคะ ถ้านึกถึงลูกค้าภาษาญี่ปุ่นให้นึกถึงเสียงลิงร้องนะคะ เสียงเจ๊ยกเจ๊ยกนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเคียกคือเคียกคือแบบนี้ค่ะคำว่าเคียกคือนะคะ แปลว่าลูกค้าค่ะ แต่คราวนี้นะคะในภาษาญี่ปุ่นเขาจะมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเราสามารถเพิ่มเสียงบางเสียงเข้าไปข้างหน้าของคำบางคำนะคะ เพื่อทำให้คำเหล่านั้นมันมีความสุภาพมากขึ้นนะคะสำหรับคำว่าเคียกคือนะคะ เราจะเพิ่มเสียงข้างหน้าเข้าไปอีกหนึ่งเสียงนะคะ ก็คือเสียงโอนะคะ เสียงโอนะคะ คราวนี้ไอเสียงโอเวลาไปวางข้างหน้าคำบางคำนะคะ เฉพาะคำบางคำเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราเอาโอเนี่ยไปวางข้างหน้าคำไหนก็ได้นะคะสำหรับคำว่าลูกค้านะคะ พอเติมเสียงโอเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นโอเคียคุโอเคียคุแบบนี้ค่ะสำหรับคำว่าเคียคุแล้วก็โอเคียคุนะคะ ทั้งสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือหมายถึงลูกค้านั่นเองนะคะ แต่มันจะมีนัยยะของความสุภาพที่ต่างกันเท่านั้นเองค่ะ วิธีการจำง่ายมากนะคะ อย่างที่ต่ายบอกภาษาญี่ปุ่นยิ่งยาว ความสุภาพก็ยิ่งเยอะนะคะ ยิ่งสั้นนะคะ ความสุภาพก็ลดทอนไปนะคะ นั่นหมายความว่าคำว่าโอเคียคุก็จะมีความสุภาพมากกว่าคำว่าเคียคุเฉยๆนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเราได้คำศัพท์คำว่าลูกค้าแล้วนะคะ เรามาพูดถึงวิธีการเรียกลูกค้าบ้างค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นอย่างที่เราทราบนะคะ เวลาที่เราจะเรียกคนอื่น เราจะเรียกชื่อเขาแล้วต่อท้ายด้วยคำว่าอะไรคะ เพื่อนๆจำคลิปที่ต่ายสอนเรื่องจังซังคุงได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายแชร์ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นเสียงที่เราต่อท้ายชื่อแล้วก็เพิ่มความสุภาพนะคะ คราวนี้ในการที่เราจะเรียกลูกค้านะคะ เราจะเอาคำว่าซังมาต่อท้ายคำว่าลูกค้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อกี้เราได้คำว่าโอเคคือที่แปลว่าลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาเสียงซังไปห้อยท้ายนะคะ รวมกันก็จะกลายเป็นโอเคียซังโอเคียซัง สังเกตการออกเสียงของต่ายนะคะ ตัวแคคือแคคือเมื่อกี้ตัวคุเนี่ยเสียงมันจะแผ่วลงนะคะ เมื่อมาต่อท้ายด้วยเสียงซังนะคะ เราจะไม่ได้ออกว่าโอแคคือซังแบบแบบชัดๆอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เราจะออกควบกันนะคะ แล้วก็เสียงมันจะออกง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นโอแคซังโอแคซังแบบนี้ค่ะ คราวนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะภาษาญี่ปุ่นด้วยความที่มันมีระดับภาษาที่แบบหลายชั้นยศมากนะคะ แค่เรียกลูกค้าว่าโอแคซังก็คือคุณลูกค้าเฉยๆเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้สุภาพที่สุดนะคะ มันมีอีกระดับหนึ่งนะคะที่เพิ่มความสุภาพเข้าไปมากกว่าคำว่าโอแคซังอีกนะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนเสียงซังนะคะ เมื่อสักครู่นี้ให้เป็นเสียงสมะสมะแทนค่ะ ก็คือพูดง่ายๆก็แทนที่คำว่าซังด้วยเสียงสมะนั่นเองนะคะ จากโอเคซังนะคะ ก็จะกลายเป็นโอเคซามะโอเคซามะแบบนี้ค่ะ ความหมายนะคะเหมือนกันเลยนะคะ หมายถึงคุณลูกค้านะคะเรียกลูกค้าด้วยความสุภาพนะคะ แต่โอเคซามะก็จะมีความสุภาพมากกว่าโอเคซังนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้นะคะหนึ่งคำศัพท์ที่แปลว่าลูกค้า แล้วก็ สอง วิธีการเรียกลูกค้าแบบสุภาพสุภาพในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นแบบเก๋ๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ ได้พบปะพูดคุยกับลูกค้า เราจะได้เรียกลูกค้าได้ว่า เอ้ยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะแบบนี้นะคะ ก็ภาษาคือการเลียนแบบนะคะ อยากให้เพื่อนๆค่อยๆเรียนรู้นะคะ ค่อยๆจด ค่อยๆจำแล้วก็ค่อยๆนำไปใช้นะคะ แล้วเราก็จะเก่งภาษาเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบลักษณะการเลียนแบบภาษาญี่ปุ่นแบบที่ต่ายแชร์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่。